มาดูกันที่ตำรวจเมืองโอ่งค่ะตำรวจเมืองโอ่งนะคะได้มีการฝึกยุทธวิธีพร้อมรับสถานการณ์ขั้นรุนแรงในช่วงของการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงค่ะ พลตำรวจโทพงศรเจียมอ่อนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พลตำรวจตรีโสพลพิสุทธิวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พลตำรวจตรีเพชรรัตน์แสงชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีพันตำรวจเอกปรัชชัยใจชาญสุกิจรองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค 7 และพันเอกวิวัฒน์สายวิจิตรผู้บังคับการกรมพัฒนาที่ 1 ค่ายศรีสุริยวงศ์ได้เดินทางมาดูการฝึกยุทธวิธีตามโครงการหมายจับจับเป็นจับตายของตำรวจภูธรของทางจังหวัดที่ต้องการฝึกฝนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ออกปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจค้นในการที่จะจับกุมหาตามหมายจับกลุ่มมือปืนรับจ้างและการปราบปรามยาเสพติดโดยเฉพาะในช่วงของการเลือกตั้งสส หลังจากที่มีการยุบสภาไปแล้วตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคม 2554 ที่ผ่านมาอาจมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นได้กับตัวผู้สมัครสสหรือบรรดาหัวคะแนนฉะนั้นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้มีนโยบายให้ทุกจังหวัดได้เร่งรัดดำเนินการปราบปรามบุคคลต้องสงสัยที่อาจจะเข้ามาก่อเหตุหรืออาจจะเป็นกลุ่มมือปืนบุคคลที่มีหมายจับรวมทั้งผู้มีอิทธิพล โดยในนโยบายในการจู่โจมตรวจค้นและจับกุมบุคคลเป้าหมายอย่างเด็ดขาดซึ่งการดำเนินการนั้นจะต้องรัดกุมและมีประสิทธิภาพรวมทั้งลดการสูญเสียกำลังพลจึงต้องทำโครงการฝึกยุทธวิธีให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บริเวณหน้าสนามวิทยาลัยลูกผู้ชายภายในค่ายศรีสุริยวงศ์ซึ่งการฝึกนั้นจะใช้วิธีปฏิบัติจากเบาไปหาหนักคือการจับเป็นแต่ถ้ามีการขัดขืนต่อสู้ก็จำเป็นจะต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดคือจับตาย ตามหลักยุทธวิธีที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพนอกจากนี้การฝึกโครงการหมายจับเป็นจับตาย ยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพทักษะความชำนาญให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่เป็นการสร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ โดยใช้เวลาฝึกทั้งสิ้น 3 วันคือตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 26 พฤษภาคม 2554
ให้ความสนใจในเรื่องของการฝึกของพวกเรา อย่างที่เรียนนะครับว่า ไม่ใช่จะใช้ในงานอย่างเดียวท่านสามารถ